ในบทเพลงคาถามหานิยมนั่นเองนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับผม ชื่อคมชาญนนท์สำลีนะครับ มาจากกรุงเทพมหานครนะครับผม วันนี้ผมจะมาร้องเพลงคาถามหานิยมนะครับ
เสียงในกรุงเทพ
โอม จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนรวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเพลงทั้งที่อยู่โรงงาน โอม จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทองให้ฉันมีชื่อกอง อยู่ทั่วทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี พบคนใจดีแล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุน นำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้ เบื่อเรา โอมมัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา โอม มัวเป่าคาถามหาไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา ขอบคุณครับ
โอ้โห เล่นเป่าสลงกันไปทั้งฮอลเลยทีเดียวใช่ไหมคะคุณแม่ คุณแม่เสื้อเหลืองแอบยิ้มใหญ่เลยอ่ะ หล่อเนอะคุณแม่เนอะอ๋อหล่อนะคะ เรียกคะแนนเลยลูก
ครับผมสวัสดีครับท่านคณะกรรมการผมก็เพิ่งฝึกลูกทุ่งได้เดือนหนึ่งนะครับผม ความจริงร้องสต้ริงครับผมก็
โอ
<laughs> แม่แม่ชอบลูกทุ่งเลยฝึกร้องให้แม่เพื่อมากวด
ทำเพื่อแม่เลยเหรอคะ
ครับผม
วันนี้คือสู้เพื่อแม่น่ารักแล้วคุณแม่มาไหม คุณแม่มาไหมคะ
มาครับนี่ครับนั่งอยู่กลางกับกับพี่ชาย
ไหนเอ้ยคุณแม่น่ารักนะคะ
ครับ
โอเค คุณลูกเขาน่ารักเนอะคุณแม่เนาะ มีลูกสะใภ้ไหมคะ ต้องการลูกสะใภ้ไหมคะ ขอบพระคุณฝากเนื้อฝากตัวค่ะ <laughs> โอเคพักผ่อนค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วย เอาล่ะตอนนี้ค่ะนะคะ